วันนี้มาชมศึกมวยไทยคาดเชือกในรอบคัดเลือกอีซูซุไทยแลนด์นะครับ ในรุ่น 63 กิโลกรัมนะครับ ระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ปราบปราม ส.สุวรรณารัน อายุ 26 ปี สูง 177 เซนติเมตร จากทีมภาคกลางนะครับ กับคู่ต่อกรของเขา มุมดำก็คือ ชัยบุรี ลูกสิงห์นำชัย อายุ 28 ปี สูง 177 เซนติเมตรเท่ากัน จากทีมอีสานเหนือนะครับ ปราบปรามนี่ชกมา 78 ครั้ง ชนะ 56 แพ้ 21 เสมอ 1 ส่วนชัยบุรีชกมา 90 ครั้ง ชนะ 65 แพ้ 23 เสมอ 2 นะครับ ก็ลำมวยกันก่อนนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับ มาดูว่าระหว่างปราบปรามกับชัยบุรี ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือนะครับ มาดูยกที่ 1 กันเลย ถีบไปก่อนเลย ชัยบุรี ชัยบุรีเดินไป ปราบปรามเจาะยางมา ชัยบุรีเดินเข้าไป ปราบปรามหมัดยับเข้าไป ถีบมาเลยชัยบุรี ปราบปรามหมัดสองข้างหน้า หมัดวืดไป ปราบปราม ชัยบุรีเดินเข้าไป ชัยบุรียับไป ถีบไป เตะ โอ้ เจาะยางล้มลงไปเลยนะครับ เตะบนกับเตะล่าง ชัยบุรีเดินเข้าไปใหม่ ปราบปรามเตะมา โยนเข่าเข้าไป หมัดสองเข้าไปเลย ชัยบุรี เอา สอดมือกันอยู่ แทงเข่ายัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ชัยบุรี กรรมการแยกมา ชัยบุรีเดินเข้าไป ปราบปรามจะไป เอา ชัยบุรีหมัดสองไป แทงเข้าไป โอ้ แทงเข่าเข้าดอกนี้เข้าเต็มอกเต็มๆ จุกเลยนะครับ โอ้ จุกเลย จุกอีก โอ้ พยายามจะลุกขึ้นมาอยู่ครับ ยังจุก จุกอยู่ สู้ได้ไหม โอ้ เหมือนกับสู้ไม่ได้แล้วครับ จุกนะครับ กรรมการถาม โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ กรรมการยุติการชกไปเลยครับ โอ้ โดนเข้าเต็มๆ เลยครับ ยังจุกอยู่เลยนะครับ ปราบปราม ส.สุวรรณรันนะครับ ดูอีกครั้งด้วยนะ โอ้ นี่นะครับ เตะบนเตะล่าง คนโดนเตะล่างล้มไป กอดคอแทงเข่ายัดเข้าไปก่อน ชัยบุรีหมัดสองเข้าไป หมัดสองเข้าไปครั้งหนึ่ง แทงเข่ายัดเข้าไปเต็มๆ ดอกนี้ โอ้ ปราบปรามนี่ทรุดไปเลยนะครับ เข่าเข้าเต็มๆ ชายโครงเลย หมัดหนึ่งสองเข้าไป กอดคอได้ แทงเข่ายัดเข้าไปเต็มๆ โอ้ ทำให้ปราบปรามนี่ทรุดไปเลย จุกนะครับ พยายามจะสู้อยู่แต่สู้ไม่ไหวนะครับ ก็กรรมการก็มาชูมือให้ชัยบุรีลูกสิงห์นำชัยเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 1 เลย มาเร็วจบเร็วนะครับ